สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้เราขอเสนอในหัวข้อ เพียงจิบน้ำขิงมะนาวเบาๆวันละครั้ง คุณประโยชน์มากมาย หากจะกล่าวถึงน้ำจากสมุนไพรน้ำขิงมะนาวที่มีรสเปรี้ยวอมเผ็ดนิดๆด้วยสรรพคุณที่สามารถเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย ช่วยป้องกันไม่ให้เป็นหวัด ช่วยเบิร์นไขมันหน้าท้องได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงแค่นี้ น้ำขิงมะนาวยังมีดีอีกมาก รู้หรือไม่ว่าการดื่มน้ำขิงมะนาวเป็นประจำทุกวัน จะช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรงและป่วยยากขึ้น เพราะในเหง้าของขิงสดจะมีสารจินเจอรอลที่มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการติดเชื้อของแบคทีเรีย อีกทั้งยังมีรสเผ็ดร้อน สามารถปรับสมดุลของระบบทางเดินอาหารได้ เมื่อนำมาผสมกับน้ำมะนาวที่มีวิตามินซีสูง ช่วยกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนของเลือดเป็นปกติ พร้อมกับมีสารไบโอฟลาโวนอยด์ที่จัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย ประโยชน์ 7 ประการที่น่าเหลือเชื่อของน้ำขิงมะนาวที่คุณคาดไม่ถึง ส่วนจะมีประโยชน์อะไรกันบ้างนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ประโยชน์ข้อที่ 1 ช่วยดีท็อกสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกาย หากว่าคุณจิบน้ำขิงมะนาวทุกเช้าของวันเป็นประจำ จะมีประโยชน์มากในการทำความสะอาดร่างกาย ดีท็อกของเสียที่ตกค้างอยู่ในร่างกายให้หมดไป ทั้งยังช่วยในระบบการไหลเวียนของน้ำเหลืองดีขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 2 ช่วยในการลดน้ำหนัก การจิบน้ำขิงมะนาวเพียงแค่วันละ1ครั้ง จะช่วยกระตุ้นร่างกายให้สร้างเอนไซม์ออกมาอย่างมาก และจะดึงไขมันที่สะสมออกมาเผาผลาญเพื่อสร้างพลังงาน และจะถูกขับออกมาเป็นปัสสาวะ จึงช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้ ประโยชน์ข้อที่ 3 บรรเทาอาการเจ็บคอ น้ำขิงมะนาวจะช่วยกระตุ้นให้เกิดน้ำลายจำนวนมาก ทำให้คอไม่แห้ง และลดการติดเชื้อในลำคอได้อีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 4 ช่วยในเรื่องผิวพรรณ น้ำขิงมะนาวเต็มไปด้วยวิตามินซีที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และไปซ่อมแซมเซลล์ที่ถูกสารอนุมูลอิสระทำร้าย ทั้งยังช่วยให้เกิดการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ซึ่งจะทำให้คุณผิวพรรณดีอย่างแน่นอน ประโยชน์ข้อที่ 5 ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ นอกจากน้ำขิงมะนาวจะมีวิตามินซีมากมายแล้ว ยังมีวิตามินบีอยู่มากมาย ซึ่งจะช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ผิวถูกทำร้าย และชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทั้งยังมีแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายอีกมากมาย เช่น ฟอสฟอรัส แมกนีเซียมที่ช่วยบำรุงกระดูก และบำรุงต่อมหมวกไต ประโยชน์ข้อที่ 6 ช่วยในการย่อยอาหาร การที่เราดื่มน้ำขิงเป็นประจำทุกเช้า จะช่วยทำให้ตับผลิตน้ำย่อยออกมาเป็นจำนวนมากอีกด้วย ทำให้เวลาที่เรากินอาหารเข้าไป จะไม่เกิดอาการท้องอืด และน้ำย่อยจะย่อยอาหารได้ดีขึ้นอีกด้วย ประโยชน์ข้อที่ 7 บรรเทาอาการหวัด หากว่าเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มเป็นหวัดแล้วก็ ให้รีบหาน้ำขิงมะนาวมาจิบ เพราะเนื่องจากว่าน้ำขิงมะนาวจะช่วยลดอาการหวัดได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่ามะนาวมีวิตามินซีที่สูง ช่วยลดการสะสมของโรคในระบบทางเดินหายใจได้เป็นอย่างดี และบวกเข้ากับขิง ที่ช่วยในการเผาผลาญขับเหงื่อ เป็นการบรรเทาอุณหภูมิในร่างกายให้ลดลง ควรจิบอุ่นๆ จะช่วยให้เห็นผลได้ทันตา เครื่องดื่มน้ำขิงมะนาวมีวิธีการทำที่แสนง่าย แต่หากต้องการให้ได้รับประโยชน์แบบเต็มๆ ควรใช้ขิงสดแทนขิงซอง โดยใช้น้ำอุ่น1แก้ว ฝานขิงประมาณครึ่งนิ้วใส่ แล้วตามด้วยน้ำมะนาว แค่นี้ก็ได้ของดีมีประโยชน์ไว้ดื่มแล้วครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ